ยาย85เอาทุกอย่างอะเก็บผักรับจ้างไม่มีทุนหรอกพ่อแม่อยู่มาก่อนนี่ อยู่เป็นร้อยปีแล้วมั้ง
บริเวณ มักกะสันหรือว่าแถวนี้ก็จะมีพื้นที่ ที่ว่างของการรถไฟเนี่ยเยอะก็ประมาณ500กว่าไร่500กว่าไร่เนี่ยเราก็ขอทำโครงการบ้านมั่นคง สัก 1% ได้ไหม
การพัฒนาระบบรางทั้งประเทศส่งผลกระทบต่อชุมชน ผู้มีรายได้น้อยที่อาศัยอยู่ริมรางรถไฟ เพื่อให้การพัฒนาระบบรางเป็นไปตามแผนงานที่ตั้งไว้ คณะรัฐมนตรี จึงมีมติเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 เห็นชอบในหลักการของแผนงานและงบประมาณโครงการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย ผู้มีรายได้น้อย ในชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาระบบราง ระยะเวลาดำเนินโครงการ 5 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เป้าหมาย 35 จังหวัด 300 ชุมชน 27,084 ครัวเรือน วงเงินงบประมาณทั้งสิ้น 7,718.94 ล้านบาท กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์มอบหมาย ให้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน ดำเนินการนำร่องในพื้นที่ 6 จังหวัดจำนวน 939 ครอบครัว ซึ่งชุมชน ที่ได้รับสัญญาเช่าที่ดินแล้วจำนวน 5 ฉบับ 405 ครัวเรือน อนุมัติโครงการและงบประมาณที่อยู่อาศัย ตามแนวทางโครงการบ้านมั่นคงจำนวน 14 โครงการ 912 ครัวเรือน งบประมาณรวม 123,909,780 บาท สำหรับการดำเนินงานพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำเนินการนำร่องใน 6 ชุมชน ได้แก่ชุมชนบุญร่มไทรชุมชนแดงบุหงา ชุมชนริมทางรถไฟหลังโรงพยาบาลเดชา ชุมชนซอยหมอเหลง ชุมชนริมทางรถไฟ RCA ชุมชนริมคลองสามเสน เข้าร่วมโครงการจำนวน 290 ครัวเรือน อยู่ระหว่างทำความเข้าใจจำนวน 100 ครัวเรือน จัดตั้งกลุ่ม ออมทรัพย์และมีแนวทางการพัฒนาที่อยู่อาศัยจำนวน 6 กลุ่ม โดยมีพื้นที่รองรับบริเวณริมบึงมักกะสัน 7.32 ไร่หรือ 11,712 ตารางเมตร มีรูปแบบการพัฒนาที่อยู่อาศัย 3 รูปแบบ คือ 1 บ้านแถว 2 ชั้นขนาด 4x6 เมตร 2 บ้านแถว 3 ชั้นขนาด 4x6 เมตร 3 อาคารพักอาศัยรวมขนาด 4x6 เมตร
แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่นอกเมืองเนี่ยมันก็ทำให้เรา เหมือนเราต้องไปเริ่มศูนย์ใหม่อะแต่เราไปเริ่มศูนย์ใหม่เนี่ยกับอาชีพของเราที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้เงินเยอะแยะอะไรอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราขาดโอกาสในเรื่องของอาชีพเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้รับผลกระทบที่เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดเราได้ย้ายอยู่ตรงริมบึงมักกะสันเนี่ยผลกระทบเราก็จะน้อยลงเราก็ยังพอทำงานทำการในเมืองได้ ตอนนี้ก็ได้สัญญาเช่ามาแล้วสัญญาเช่าจากการรถไฟมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการจ่ายเงินในเรื่องของค่าเช่าที่ดินมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังติดต่อเขตให้เขต หรือย้ายต้นไม้หรือว่าเอาต้นไม้ออกจากพื้นที่เพื่อที่เราจะทำโครงการบ้านมั่นคง
ดีใจถามว่าดีใจไหมอีกใจหนึ่งเราก็ดีใจนะที่เราจะมีที่อยู่ใหม่ดีกว่าที่อยู่เดิมที่ความเป็นอยู่ของเรา แต่ถ้าถามใจหนึ่งมันก็วูบเหมือนกันการที่เราอยู่แบบครอบครัวใหญ่ของเราตรงเนี้ยแล้วเราจะต้องออกไปอ่ะมันก็ใจหายนิดนึง ดีตรงที่ว่า เรามีที่อยู่อาศัยดีกว่าอยู่ตรงนี้ คือคุณภาพชีวิตเราอาจจะดีกว่าทุกวันนี้ก็ได้เพราะตรงนั้นถ้าถามถึงวันข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะเราก็ยังไม่ได้ไปสัมผัสเรายังไม่ได้ไปอยู่แต่ถ้าเราไปอยู่อันนั้นเราตอบได้ว่ามันจะดีกว่าเก่าหรือแย่กว่าเก่า
แนวทางเพื่อพัฒนาชุมชนในที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.คือสนับสนุนแนวทางการเช่าที่ดินและการบริหารสัญญาเช่าที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยตามแนวทางการพัฒนาที่อยู่อาศัยโครงการบ้านมั่นคงส่งเสริมให้องค์กรชุมชนเข้มแข็งมีการจัดตั้งเป็นนิติบุคคลที่เหมาะสมให้การเช่าที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยการเช่าช่วงจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนให้กับองค์กรชุมชนเป็นนิติบุคคลที่เหมาะสมเท่านั้น ให้องค์กรชุมชนที่เป็นนิติบุคคลสามารถขอเช่าที่ดิน กับการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยตรงในระยะต่อไปพร้อมทำความเข้าใจกับองค์กรชุมชนที่อาศัยในที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยที่มีสัญญาเช่าเดิมและชุมชนได้รับผลกระทบจากนโยบายการพัฒนาระบบรางในการเตรียมความพร้อมและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนต่อไป